สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการมะเฟืองท้าเกียนนะครับ เปิดแพ็คฟีฟ่า
เออโคตรแย่
มาดูเพื่อนเปิดแพ็ค
ชื่อรายการก็ไปก๊อปคนอื่นมา
มะเฟืองท้าเกียน ไอดอลพี่ปุ้ยเลยครับ
<laughs> ทำไมมันนานจังวะ นี่มาแล้ว โอ้โห
นี่ไง มาแล้ว
ใครเนี่ย
<laughs> ชื่ออะไรวะ เฮอร์มอน อ่า มาสำเนียงสำเนียงมาเต็ม
ดูดูดิ เอ้ย เก็บเก็บ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีใช้ เก็บให้หมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เก็บไว้หมดเลย
เก็บเก็บเอ้ย เก็บไม่ได้วะ โอ้ย เล่นไม่เป็น
มันให้ redeem ไหม redeem
เอ้ย เดี๋ยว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 เก็บเก็บ นี่นี่ โอ้โห โชคดีอ่ะ ได้ตั้งสามพัน
สามพัน
ไอ้นี่เก็บด้วยละกัน ท่าทางจะเก่ง
เก็บแม่งให้หมดเลยก็ได้เนี่ย
ไม่เอา
<laughs>
<laughs>
เพิ่งเริ่ม ไม่มีตัวอะไร
มาเลยก็หกแพ็ค
มา ชิวๆไว้หกแพ็ค
โอ้โห โคตรนาน
มา
ภาพก็แหลกด้วยเนี่ย โอ้โห แหลกอีกแล้ว
เยเค
เฮ้ย อันนี้เก่งนะเว้ย
เยเค ตัวอะไรวะ อเล็กซานโดร งอ จูเวนตุสว่ะ
เก็บเลย
ทำไมแม่งไม่แลเออแลนี่หว่า
เฮ้ย เก็บด้วยอันนี้ แล้วก็เก็บ เก็บ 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 เก็บให้หมด เฮ้ย อะไรเนี่ย ชุด ชุดไม่เอา
เชื่อประเทศอะไรวะโคลัมเบีย
ไม่ใช่โคลัมเบีย มา เหลืออีกหกแพ็ค เฮ้ย ห้าแพ็ค
ห้าแพ็ค มา พี่ปุ้ยครับ เล่นได้นะครับ
โอ้โห แพ็คแรสามอันติดโจฮาร์ดเนี่ยเลยไม่ใช่
<laughs> โจฮาน
โอ้ย
บด บดแลนด์
ได้แต่ตัวเทพเทพ
<laughs> เทพ
โอ้โห โคตรแหลกอะ เฮ้ย ได้แพ็คฟรีว่ะ ดูดิ
งอ กูแพ็ค มาเปิดเลยไป
นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปิดหลังสุด มันไม่มันไม่ใช่แลโกแพ็ค
เออเปิดหลังสุดเลย
เนี่ย กดซื้อทีหนึ่งเว้ย มันก็ไปเด้งที่เมลเว้ย ว่าแบบ สั่งซื้อแล้วนะ
<laughs> ฉันจะซื้อแล้วนะ
มันเลยนาน โอ้โห แลสี่ตัวติดคนอื่นนี่ไม่ติดขนาดนี้นะเนี่ย เชดนี่
โอ้โห เชสนี่ เพิ่งเห็น
ต้องเก็บใช่ไหมเนี่ย ไม่อยากเก็บเลย
เก็บเก็บ
อ้าวเฮ้ยหวัดดีลุง
ดีกว่า ดีกว่าไอ้บุตแลนด์เมื่อกี้
<laughs> อะไรบุตแลนด์ ไปอยู่ไหนมาเนี่ย
ที่มึงได้ตัวเมื่อกี้
เขาชื่อบัตแลนด์โว้ย
บัตแลนด์เมืองตูด
มาครับเหลืออีกสามแพ็คครับ
มาครับ ไอ้เฮียโอไม่ชอบพูด พูดตลอดเลย
<laughs> ถ้าได้เมสซี่ทำไงดีครับ
ได้เมสซี่
โอ้เมสซี่นี่นะ บุฟฟอนเหรอ โอ้โห
เฮียโก โกสามตัว
เออทำไมได้โกสามตัวติดกันหมดเลยวะ เก็บ
แม่งได้ทีมเดียวกัน
เฮ้ย ตัวนี้โคตรเก่งอะดูดิ สี่ดาวด้วย
เย็ดแค่ได้เงินเท่าไหร่วะพันหนึ่ง
พันหนึ่งเลย โชคดีมาก
เปิดได้อีกแพ็คหนึ่งมั้น่ะ
ไม่เปิดสิ เอาไปทำทีมสิวะ
<laughs>
นี่เปิดเพื่อจะทำทีมก่อนคนอื่นนะเนี่ย มีเวลาเล่นแค่สิบชั่วโมงเนี่ย
สิบชั่วโมง
จะไปกินข้าวต้องรีบปิดเกมเนี่ย อ้าว เอาอีกแล้ว โอ้โห
บีเอล่าเนี่ยฝาแฝด
เอ้ย นี่ FIFA สิบห้าโคตรเก่งเลยนะ อิบาโบเนี่ย
อีบาโบ
เอ้ย เอาให้หมดเลยเนี่ยบีพีแอล
เก็บให้หมดเลย
เนี่ย จริงแค่นี้ไม่ต้องขายก็ได้นะ แปดสิบสามเนี่ย มาแพ็คเกือบสุดท้าย แป๊บนะ
ย้องสุดท้ายเหรอ
เออ รอเด้งอีเมลแป๊บ โอเค เด้งแล้ว เมสซี่นี่นะ
ไม่ไม่มีแบบ
โอ้ไม่ใช่เมสซี่
walk out อะไรอย่างเงี้ยเลย <laughs> แต่ละตัว
ไม่มีเลยว่ะ
เออ ไม่มี walk out อะไรอย่างงี้
โอ้ย กาก ไม่เอา ไม่เก็บ โอ้ย แหลก โอ้ย
ดูนี่ตัวกระตุกเลย
เอ้ย ใครเนี่ย
เฮ้ย ไม่เอาอิตาลีอะ
เอา เอา หน้าเหมือนแม่บักเลย
กราฟไหม ไอ้สัส
มา แพ็คสุดท้าย แพ็คฟรี
แพ็คสุดท้าย go pack จัดไปปรากฏนี้แม่ง
โอ้โห
walk out เหี้ย
ไม่แลครั้งแรก
get out เลยสัส
เนี่ย ไอ้พวกเนี้ยเก็บไว้เยอะๆ เอาไงดีบักซื้ออีกแพ็คหนึ่งหรือว่าเอาตังค์ไปทำทีมดีอะ
ทำทีมเนี่ย อีกแพ็คนึงแม่ง ดูจากแพ็คที่เหลือแล้วไม่น่ารอด
แต่ถ้าสมมุติได้ตัวเทพเทพนี่เทพเลยนะ
ลองดู
อ่าลองก็ลองมา เมสซี่แน่นอนเนี่ย
ดูดูนะครับ ตัวเทพๆที่เทพเลย
เมสซี่เลย
อืม
โอ้โห
<laughs> นาโปลี เฮ้ย โอเคนะเว้ย
ก็โอเคก็เก็บไว้ขาย
เก็บไปขายเลย
ที่เหลือก็ทิ้งมันขายไม่ได้หรอกที่เหลือ เนี่ยโคลัมเบียอีกแล้วเนี่ย
นี่เกลี้ยง ตังนี่เกลี้ยง
สุดท้ายก็ขาดทุน โอเคจบแล้วบัคขอบคุณคนดูหน่อยดิ
ขอบคุณผู้ชมทุกคนที่มาดูมะเฟืองทาเกียนเนี่ยนะครับ กดซับสไครบ์ไว้ข้างล่างเลยนะครับ
<laughs>
ใครไม่ชอบกดไลค์
เดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาก็ฟ้อง
เอ้ยใครไม่ชอบ ใครชอบกดไลค์
<laughs> ใครไม่ชอบกดไลค์ก็ได้
ใครไม่ชอบก็กดไลค์นะ